สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ขวัญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชาวเพจกฤษฎากุดคาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ขวัญกับน้องหนึ่ง
ครับ
เอารถราคาพิเศษลด 100,000 บาทค่ะ ปี
ครับ
2014 เครื่อง
ตัว
3,000
ออโต้ตัว V นะครับ
ตั้งอยู่ 879,000 บาท วันนี้ลดเหลือ
779,000 บาทนะครับ
ลดเลย 100,000 บาทกับดอกเบี้ยถูกที่สุดในประเทศไทย
ครับ
นะคะ
ไฟหน้านะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว Minor Change นะครับสวยงามนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นตัวเจนใหม่นะครับเป็น หน้ากันดั้มนะครับไฟนะครับก็จะมีนะครับตัวนี้มานะครับ2ตัวนะครับทำให้ดูสวยงามมีไฟตัดหมอกมีชุดแต่งรอบคันนะครับผมกระจกมองข้างนะครับจะมีฝาครอบนะครับด้วยโครเมียมนะครับ รางน้ำฝนนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับเอกลักษณ์นะครับของเวนจูรี่นะครับ มือจับเป็นโครเมียม ล้อนะครับเป็นลายล้อแม็กตัวใหม่นะครับตัวนี้
อันนี้
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องการจัดไฟแนนซ์
จัดได้เต็มค่ะน้องหนึ่ง
ใช่ครับ ตรงนี้นะครับเป็นประตูนะครับ เป็นประตูสไลด์นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ
ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทแล้ว
ใช่เราก็จะเปิดแอร์เลย
เหมือนรถเก๋งเล็กๆทั่วไปเลย
ใช่
เหมือนรถเก๋งเลยน้องหนึ่ง
นะ
ขับง่ายนะคะ เนี่ย นะคะตากล้อง
แล้วภายในเขานี่ผมชอบกลิ่นมาก
ใช่ รบกวนน้องนุขึ้นมานะคะแล้วก็ถ่ายภายในเบาะหลังสุดเลยค่ะน้องนุ
ใช่
รบกวนเดินเลยนะเบาะกี่แถวคะน้องหนึ่ง
เบาะ3แถวครับ
เบาะ3แถว
ขึ้นเลยครับ
อรูอรามากนะคะอรูอรามาก อย่างพี่ขวัญเป็นผู้หญิงขับรถไม่ต้องลงไปปิดประตูนะ เรากดปุ่มได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
เห็นไหมคะ
เป็น ตัวนี้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นรุ่นให่ม่นะครับแอร์แบ็กสองฝั่งและตัวนี้สิ่งที่เพิ่มมานะครับปรับพวงมาลัยนะครับตัวนี้นะครับกดนะครับ
ใช นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ใช่ มันเหมือนรถสปอร์ตไปเลยนะเนี่ย
ใช่ ปรับพวงมาลัยได้นะครับ
นะคะ อยู่ที่เราจะชอบบางคนชอบสูงบางคน
ใช่ครับ
ชอบนี่ปรับพวงมาลัยลงได้แล้วก็ที่สำคัญคือคนที่จะซื้อรุ่นนี้ก็คือ
ใช่ประตู
ปิดเปิดประตู
สไลด์นะครับกดนะครับ
ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะคะพี่ขวัญใช้กดนะคะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นประตูสไลด์นะครับสองฝั่งนะครับสำหรับตัวนี้
ข้อดีของประตูสไลด์คืออะไรคะ
คือเราไม่ต้องลงไปอะครับ
ข้อดี อ่ะ
เราไม่ต้องลง
เลี้ยวอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ อันนี้สมมุติมีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉิน
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีใครลงไปเสี่ยงปิดประตูนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
น้องหนึ่งตรงนี้อะไรน้องหนึ่ง
เป็นจอนะครับจอนะครับของเอาพายนะครับเป็นจอไว้ดูทีวีนะครับลิงก์กันนะครับตัวนี้นะครับคนข้างหลังนะครับสามารถใส่ดิสนะครับดูหนังได้นะครับแล้วก็เป็นจอสัมผัสด้วยนะครับนี่กดกลับนะครับ
ก็คือเล่นได้เลย
ใช่ครับนี่ครับกดกลับนี่เลือกได้บลูทูธก็ได้นะครับ
เล่นได้เลย
นี่บลูทูธก็ได้นะครับ
มาด้านหน้าน้องหนึ่งเปิดฝากระโปรงหน่อย
เปิดและมาเห็นความเดิมนะครับจากโรงงานนะครับ
น้องหนึ่งไฟตัวนี้มันจะมีตั้งแต่ปีอะไรขึ้นมานะ
ปี 14 ครับ
ปี14ขึ้นมานะถึงจะมีไฟหล่อๆอย่างนี้นะ
ใช่ ตัวนี้นะครับมันจะมีไฟนะครับ2อันนะครับ2ลูกนะครับเหมือนที่เขาเรียกว่าไฟซีนอนนะครับโปรเจคเตอร์นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นะเป็นตัวโฉมใหม่ไฟใหม่นะครับเริ่มตั้งแต่ปี 2014 นะครับเขาจะเรียกว่าหน้ากันดั้มพวกคราบกาวนะครับรอยต่อนะครับที่ออกมาจากโรงงานพวกน็อตนะครับ
ใช่
หน้าเดิมทุกอย่างเดิมคานเดิมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเดิมจากโรงงาน 100% ไม่เคยไปแกะไม่เคยไปถอด ไม่แสดงว่ารถคันนี้สภาพคงเดิมไม่มีการชนมานะครับนี่ดูกันง่ายๆนะครับนี่นะครับ
ค่ะ ถือว่าสภาพพร้อมมากๆนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
นะ ถูกต้องนะครับ ดูแค่นี้นะครับก็ทำให้เรารู้นะครับว่าคานก็ต้องเป็นคานเดิมนะครับนี่นะครับคานเดิม
กระจังหน้าเขานี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ
ใช่ครับ
กระจังหน้าเขาเนี่ยค่ะเข้าโค้งเข้าเหลี่ยมดูหล่อดูหรูไปเลยนะคะ
79,000 บาทนะครับ
779,000 บาทเท่านั้น ถูกที่สุดพี่ขวัญก็ฝากไว้เลยนะคะใครที่อยากได้รถวิ่งนักเรียนอยู่มีอีกเป็นร้อยร้อยคันแต่คุณต้องรีบนะคะเพราะพี่ขวัญยังทำงานอยู่โอนจองกลางอากาศได้คุณไม่ต้องมาเสี่ยงโควิดพี่ขวัญบริการคุณถึงที่เรามีพ่นฆ่าเชื้อให้เลยนะคะคุณไม่ต้องลำบากลำบนเสียค่ารถค่ารามาเสียเวลามาห่วงลูกห่วงเมียห่วงกิ๊กห่วงสารพัดไม่ต้องคุณอยู่กับเขาเลย
ใช่ครับ ส่งทั่วประเทศนะครับถูกต้อง
แค่โอนจองมาเดี๋ยวพี่ขวัญจัดการให้
นะครับ
วันนี้ขอลาก่อนขอทุกคนโชคดี safety ตัวเองเยอะๆนะคะ
ครับ
รักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ